สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับ BoyinHoodz Channel กับ Spider-man Remaster EP ที่ 9 ไปตามหาดร.อิแซค ดิเลนี่ที่ปาร์ตี้แห่งหนึ่งซึ่งเป็นปาร์ตี้ฮาโลวีนนะครับแต่ก่อนที่เราจะไป ตามเนื้อเรื่องนั้นวันนี้ชุดที่เราจะเปลี่ยนมันมีความพิเศษนิดนึงครับผมตั้งใจที่จะเปลี่ยนเป็นชุดนี้นะครับซึ่งเรายังไม่รู้ว่ามันคือชุดอะไร เงื่อนไขที่จะให้ได้ชุดนี้ก็คือเราจะต้องเคลียร์ side quest นะครับ side quest ที่ว่าก็คือ side quest Black Cat นี่เองนะครับก็คือเราจะต้องไปตามหาตัวตุ๊กตาแมวให้ครบทั่วเมืองตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปตามหาเจ้าตุ๊กตาแมวตัวนี้แล้วเราจะได้รับชุดที่เราจะใช้ใน EP นี้กันครับเราไปกันครับ โอเค เราต้องใช้ กล้องอันนี้นะครับ
One more location should give me the data I need to find Black Cat.
ตามหาแม ว
By my rough estimate, she's got about 49 million in loot. I reach her before she gets to 50 and she might go straight.
คือ Black Cat เนี่ยเขา วางกล้องไว้ทั่วเมืองเพื่อล่อ Spider-Man ให้ไปตามจุดต่างๆแล้วเราก็ต้องเป็นมินิเกมให้เราตามหา ตัวตุ๊กตาแมวตัวเล็กๆนะครับในแต่ละจุดเมื่อเจอเราก็จะได้โทเค็นมานะครับนะครับนี่มันจะกระพริบวิ่ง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 นี่เจอแล้ว
Oh man,
เรียบร้อยนะครับ
that's the gallery where they keep the Jade Tiger. That's worth a cool million. I've got to run my algorithm and find Felicia, quick.
โอเค นี่ ครบแล้ว
Found her hideout. Gotta get there before she leaves town.
เราต้องไปที่ จุดซ่อนตัวของ Black Cat ก่อนนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ โอเคเราจะ fast travel ไปนะครับ เจอแล้ว
Freedom Tunnel. Before Feast started, this was a haven for New York's homeless. Mostly abandoned now. Good hiding spot.
เมื่อก่อนเคยเป็นที่อยู่ของพวก
Must be a hidden entrance or something.
โฮมเลสนะครับ น่าจะมี ทางเข้าอยู่ตรงไหนสักทางหนึ่ง เนี่ยประตูอยู่เนี่ย
Bingo.
เจอแล้ว
This looks like everything she stole, but no sign of Felicia.
ของทุกอย่างที่ Black Cat ขโมยมาแต่ว่าไม่มี สัญญาณว่า Black Cat อยู่
Financial data on the Maggia crime families.
แถวนี้เลย
What's this?
เราต้องมาสำรวจรัง
Spider, you raced here to redeem me, didn't you?
สไปเดอร์
You're adorable.
เธอมาถึงที่นี่จนได้น่ารักจริงๆ
And cute, too. Which is why I made you something more
ฉันเลยมี
flattering.
ของขวัญจะให้นาย
If you've got it, find it.
ได้แล้ว Dark Suit
This couldn't all have just been a game, could it?
นี่เธอแค่เล่นเกมกับฉันเหรอเนี่ย มี skill อะไรติดตัวมาหรือเปล่า ชุดนี้ไม่มี skill ติดตัวนะครับ แต่อย่างเท่อะเอาเป็นว่า EP นี้เราใช้ชุดนี้แล้วกัน Dark Suit โอเคครับ เราไปกันต่อเราไปตามหา ดร.อีแซคเดลนี่กัน ต่อเราจะต้องไปตามหาเบาะแสกับดร.อีแซคเดลนี่เบาะแสของ Devil's Breath ที่แก๊ง Demon กำลังตามหาอยู่ เราจะต้องไปตามหาว่า คุณดร.เดลนี่เนี่ยเขารู้อะไรเกี่ยวกับไอ้ Devil's Breath นี้กันแน่ และมันคืออะไรกันแน่ครับ พอดีว่า จากข้อมูลที่ MJ ให้เรามาเนี่ย ไอ้ด็อกเตอร์คนนี้ดันอยู่ที่งานฮาโลวีนซะด้วยสิ พอปาร์ตี้ฮาโลวีนกำลังใส่ชุดผีปาร์ตี้กันเนี่ย เราก็ต้อง เข้ามาตามหาที่ปาร์ตี้นี้นะครับ โชคดีที่เราใส่ชุดสไปเดอร์แมนก็คือเราก็เนี่ยฮะปาร์ตี้ฮาโลวีน เราก็จะเข้ากับปาร์ตี้นี้พอดี
Halloween party.
ฮาโลวีน ปาร์ตี้
Guess I don't have to change.
ผมไม่ต้องเปลี่ยนชุดเลยนะเนี่ย เห็นไหม แถมเราชุดเราสีดำพอดี dark suit พอดี โอ้โห อะไรจะเข้ากันขนาดนี้
Delaney's dressed as one of my greatest foes.
โอเค
Let's find out which one.
ดร.อีแซค ดิเลนี่คือ1ใน3คนในรูปมุมซ้ายนี้ที่ MJ ให้มานะครับ เอ้นี่แต่งชุดสไปเดอร์แมนมานี่ ไอ้ยา
Plenty.
I don't know.
โอเค
Full right
เราก็ต้องตามหาด็อกเตอร์ อีแซคนะครับ ไม่รู้เป็นใครเนาะ นี่นะฮะรูปที่ MJ ให้เรามาคือ1ใน3คนนี้แหละ1ใน3ตัวเขียวเนี่ยเราต้องหาตัวเพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวเขียวก่อนป่ะ ตัวเขียวเขียวใช่ไหม
Why you guys gotta be so nasty?
โอเคเราเข้ามาในปาร์ตี้แล้วครับ
Everyone's in costume.
ทุกคนใส่ชุดกันหมดเลย เหมือนฉันเลยนะเนี่ย เฮ้ยนี่เขียวเขียว
Now there's a guy who puts in the effort.
ใช่ป่ะ
Badass.
Dr.
ไม่ใช่อ่ะ
Delaney is here somewhere. I have to find him before Li does.
ดร. ดิเลนี่อยู่แถวนี้แหละ ฉันจะต้องหาตัวเขาให้เจอ ก่อนที่ เฮ้ย มิสเตริโอเหรอ
Excuse me, are you Dr. Delaney?
คุณคือดร.เดเลนี่หรือเปล่าครับอ๋อสไปเดอร์แมนคู่ปรับฉัน เธอแกจับข้าไม่ได้หรอกรอบนี้
Oh no, smoke. Whatever will I do?
โอ้ระเบิดควันเหรอ หนีเข้ามาในนี้นะเราต้องตามเขามาจับ เสร็จฉันละโอ้หลบได้สิอ้าวเด้เฮ้ยชอ
Hey, what's wrong with you? I worked on that helmet for a week.
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย ฉันใช้ เวลาตั้งนานกว่าจะทำไอ้หมวกกัน
I need to find Dr. Delaney.
น็อกนี้ได้นะ
He's out in the party somewhere.
ผมต้องหาดร.เดเลนี่เขาอยู่ในปาร์ตี้นี่แหละ
I'm your friendly neighborhood Spider-Man.
อยู่ไหนก็ไม่รู้
Smartass.
ปรากฏไม่ใช่นะครับ
Looks okay, I guess.
ปรากฏไม่ใช่นะ ต้องไปหาใหม่ เฮ้ยใครอยู่ข้างบนนั่นน่ะ กิน กินกันเถอะเด็กๆ เฮ้ยนั่นไงคือคนตรงกลางอ่ะ อยู่ข้างบน
Throwing down candy could be Dr. Delaney. Gotta find a way up there.
อ๋อคนเมื่อกี้คือคนข้างขวานะครับมิสเตริโอไม่ใช่
Can't use my webs.
เพราะฉะนั้นก็เหลือไอ้คนนั้น เราต้องขึ้นไปยังไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ อ๋อเราต้องปากั่วไปนะครับ free running ฮึบเน่
I'm looking for Isaac Delaney.
ผมตามหาอิสักดิเล นี่
I think he's on the dance floor.
เขาน่าจะอยู่ ที่ลานเต้นน่ะนั่นไง
There he is. The lizard in the lab coat.
ไอตัวกิ้งก่าที่ใส่เสื้อห้องแลบน่ะ <laughs> แต่งตัวอะไรวะ โอ้ยแต่งตัวอย่างเงี้ยหายากจริง ไป เจอแล้ว
Hey, look, it's Spider-Boy.
เฮ้ยสไปเดอร์ บอย
Since I'm one of your nemesises, we gotta fight.
เฮ้ยแกเป็นคู่ปรับฉัน นี่หว่าเรามาสู้กันดีกว่า
Oh, what's the matter, Spider-Web? You afraid of my mighty arm?
เฮ้ยฉันยุ่งนะเฮ้ยแกกลัวฉันหรือไงเล่า เฮ้ยแกเป็นใครเฮ้ย
Kick his ass, Spider-Man!
เอ้ยสู้กันเลยต่อยเลย ยอควิดแล้วนะ โอ้อะไรเนี่ย โอ้ จัดการซะ เอ้ยอันนี้สไปเดอร์แมนตัวจริงนี่หว่า โอ้ฉันถ่ายลงไลฟ์ไปหมดแล้วจัดการเอาเลยสไปดี้
What do you want?
เอาด็อกเตอร์อีแซกโดนจับไปแล้วนะครับ เอ้าเรามัวแต่โดนไอ้ไลโน่ตัวปลอมขวางทางอ่ะ โหเสียเวลาเลย โดนจับไปแล้วเนี่ยอู้เสียงานเสียการ เข้าไปครับ โอ้โหโดนจับไป นู่นเลย
Take it easy.
ใจเย็น สิ
Just tell me what you want.
ผู้นายอยากได้อะไร
This is a joke, right? Those aren't real.
นี่แกล้งกันเล่นใช่ไหมนั่นไม่ใช่ปืนจริงหรอก กลับไปนั่งซะ
Let him go!
เฮ้ยปล่อยเขา นี่ มา ต่อยเรียบร้อย ว่าไงครับเฮ้ยโอ้โห เอานี่ก่อน ยังไงมาเลยยังไงหลบได้ต่อยโอ้ยแซ่เจ๋งโอ้ยแซ่หนักว่ะ ขึ้นไปก่อนเสย ไอตัวข้างล่างขึ้นมา มา เหลือพี่แซ่เหลือพี่กับผมแล้วครับ Perfect Dodge หลบได้จ้าเฮ้ยหลบได้อีกแล้ว เว็บสไตล์มาเอาเฮ้ย ยังไงเอ้ยหลบก่อนใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นฮึบ ตัวนี้เราต้องหลบก่อนครับเราค่อยจัดการอย่างนี้ นี่
Everybody okay?
เรียบร้อย ทุกคนโอเคไหมโอเค
Good. Happy Halloween.
สุขสันต์วันฮาโลวีนนะ แล้วเราจะเข้าไปยังไงอ่ะ เราต้องเข้าไปทางนั้นนะ ไป ด็อกเตอร์โดนจับไปแล้ว ไหนอ่ะ นั่นไงนั่นไงภาษาจีนมาอีกแล้ว
How about some mood lighting?
เรา ปรับไฟให้ซะหน่อยปรับอารมณ์ นี่ มา จัดเด้ เข้าเลย อ้อเสยนี่ up skill Web Slinger มาแล้วไม่กลัวเฮ้ยระเบิดโอ้ย ไม่โดนหรอกเสย up skill มาแล้วมา เอ้ยหลบได้เอ้ย เอ้ย เอ้ยขึ้นไปนี่ นี่ up skill Web Slinger เราจะเน้นเหินหาวนะครับเฮ้ยหายไปไหนแล้วอ่ะมา ไอ้ swing kick หลับ หมด
Now where'd they take Delaney?
เขาเอาเดลินี่ไปไว้ที่ไหนนะ เดลินี่อยู่ไหนไม่รู้นะครับน่าจะถูกพาไปข้างนอกแล้วอ่ะ นั่นไง
There's Dr. Delaney.
ดร.เดลินี่อยู่นั่น โอ้ย
Where are you taking me?
แกจะพาฉันไปไหนเนี่ย โอ้เราต้องรีบตามไปว่าจะทันไหมเนี่ย เดี๋ยวไปแอบฟัง
Who are you?
ใครแกเป็น
You recently began working with someone in an Oscorp lab.
ใครเนี่ย แกเคย ทำงานที่ Oscorp Lab ใช่ไหม
How do you know that? We don't have much time, Isaac.
เราไม่มีเวลามากไอแซคบอกชื่อเขามาคนที่นายเคยทำงานด้วยที่
Tell me his name.
Oscorp โหยปล่อยพลังแล้ว มาตินลี โอ้ ทำอะไรวะ
Show's over, Lee.
ฉันมาหยุดแกแล้วลี อ๋อดึงพลังอ๋ออยู่ดีก็ฆ่าพวกตัวเองซะ งั้น
Apparently the show's not over.
งั้นสงสัยจะไม่จบง่ายๆแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหพลังโคตรแรง พลังอะไรวะเนี่ย
His name.
บอกชื่อเขามา
Morgan Michaels.
ด็อกเตอร์มอร์แกนไมเคิล จะ อ้าว
Thank you.
ขอบคุณ ผมควบคุมคนได้นะครับอันนี้ควบคุมให้ยิงตัวเองเลยนะไม่ นั่นไง ควบคุมให้ยิงตัวเองไปเลยอ่ะ โหเหี้ยมจริงๆไอ้พวกนี้ยังไงเนี่ย มา เราต้องจัดการพวกนี้ใช่ไหมเนี่ย เข้ามา swing kick ว้าว swing kick เอาอีกมา เอ้ คราวนี้เราจะเน้นสาย web slinger แล้วครับ หลบได้ swing kick อีกรอบ หมดไหมหมดเอ้ย เรียบร้อยครับ เฮ้ยพี่เบิ้ม เว้ย จัดการตัวเล็กก่อนไอ้หลบพี่เบิ้มได้พอดี พี่เบิ้มเอาอะไรจากการพี่เบิ้มดี นี่เฮ้ย gadget ใหม่ ไป เอาทำอะไรพี่เบิ้มไม่ได้เว้ย อ๋อเดิมก็ได้ นี่ อุ้ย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 หลังเข้าโดนต่อยหลัง มาพี่เบิ้มกลับมาพี่เบิ้มต่อแล้วครับมาต่อยเตะเอ้ย เฮ้ยเอ้ยโอ้ย นี่ เสย เรียบร้อยยัง เหลืออีกตัวนึงอู้หลบ swing kick ขึ้นมาบินกับเราสิครับ
That's all of them. Gotta find Lee.
หมด แล้ว ต้องหาลี เราต้องรีบตามมาตินลีไปนะครับสรุปเราช่วยดร.อีแซคเดเลนี่ไม่ทันนะฮะ เมื่อกี้คือแบบ ยิงเลยอะ เอ้า มาตินลีใช้พลังควบคุมคนเอาต่อยกันเลย อ้าวแย่แล้ว เอ้ยอย่าต่อยกัน อย่าต่อยกัน
Oh, if it helps, I felt bad doing that.
ขอโทษนะทุกคนแต่อย่าต่อยกันเลยอ๋อเรา ต้อง
What did Lee do to these people?
ห้ามเขาทำร้ายกันนะครับ อย่าต่อยกันเลยอ๋อ อย่าต่อยกันเลยให้ผมต่อยพวกคุณเถอะ <laughs> ไหนใครต่อยกันอีก อย่าทะเลาะกัน ไม่มีไม่มีไม่มี อยู่ข้างนอกโอ้โห ไอ้ไลโน่ตัวปลอมนะครับ โดนควบคุมไปกับเขาด้วย
Not that guy again.
โอ้ยคนนั้นอีกแล้วเหรอ ฟักทองฮาโลวีนเฮ้ยหลบก่อน
You'll be okay later!
เอ้า เอ้ยอย่าทะเลาะกันโอ้ยใจเย็นโอ้ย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 สไปเดอร์แมนจับเราโอ้ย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 
Gotta stop them from hurting each other.
เออ
Believe me, this is for your own good!
โอเค อุ้ยอุ้ย นี่แน่ นี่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 แน่อุ้ยถึกด้วยอุ้ยเอาเอา เอาขี่ซะเลยนั่น มานี่เรียบร้อยหลับ คือ พอเรามาปุ๊บปาร์ตี้ก็ เป็นแบบนี้เลย
Yuri, I need your help.
<laughs> ยูริฉันต้องการความช่วยเหลือ
Yeah, that's me. I'll explain later.
ฉันมีรายงานว่ามีคน ยิงกันอ่ะ
But right now, you need to find a Dr.
ใช่
Morgan Michaels.
ฉันเองแหละแต่ตอนนี้ คุณต้องตามหาดร.มอร์แกนไมเคิล
Martin Lee's coming after him.
มาร์ตินลีกำลังจะไปจับเขาสถานีต่อไปที่เราต้องไปสืบก็คือนอร์แมนออสบอร์น น่าจะรู้อะไรเกี่ยวกับไอ้ Devil's Breath นี้เพราะว่า เป็นคน จ้างคิงพิน สร้างแลบเพื่อทำขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ไปตามหานอร์แมนออสบอร์นกัน ทีนี้
See me, they'll put the whole place on lockdown.
เราจะต้อง บุกเข้าไปเพื่อแต่จะต้องไม่ให้ ระบบรักษาความปลอดภัยตรวจเจอนะครับไม่อย่างนั้นเขาจะปิดตึกแล้วเราจะ เข้า ตึกไปหานอร์แมนออสบอร์นไม่
I should be able to hack into the security network modules from the outside.
ได้ เราต้องแฮ็กระบบ ของออสคอร์ก่อนนะครับ โอเค
There are the network cables. Just need to follow them to the security module.
นั่นไง เราต้องตามสายเคเบิลนี้นะฮะ เราก็จะ เข้าไปแฮ็ก
There we go, a security module. Looks like there's 4 of these around the building.
มีอยู่4จุดนะครับเรา ต้อง
That should make things easier.
แฮ็กให้ครบทั้ง4จุด
What the hell? Security teams, call in.
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Sable Team Alpha standing by.
ทีมรักษาความ ปลอดภัย
Looks like an electrical problem.
เตรียม พร้อม
Copy that.
เหมือน กับ เราจะมี
Keep an eye on the exterior while we try to track down the issue.
ปัญหาด้านไฟฟ้านะ
Just when I thought it would be easy.
ดูดีๆ เราต้องตามสายเคเบิลนี้ไปเพื่อตามไล่แฮ็กนะครับแต่ก็ต้องหลบ ไอ้เลเซอร์ดีๆอย่าให้ยามเจอนะฮะ โอ้เลเซอร์มาพอดี อู้เกือบโดน เอาตก เกือบไป เอ้ย โอ้โหไกลเหลือเกินเอ้ยเลเซอร์เลเซอร์
All Sable teams. Looks like we have some sort of software problem. We're calling in a specialist. Copy that.
เราน่าจะมีปัญหาด้านซอฟต์แวร์น่ะ กำลังเรียกผู้เชี่ยวชาญมานะนี่มันไม่รู้หรอกว่าเราแฮก รู้ก็ซวยดิรู้ก็โดนแน่ๆ
There's the second module.
โอเคอันที่สอง
All agents, someone's taking control of one of our subsystems.
เจ้าที่ทุกคนดูเหมือนว่าเราจะมีผู้บุกรุกนะผู้บุกรุกนะ
Initiating Delta Protocol.
Man, everybody's got drones these days.
ใช้ Data Protocol
Sable teams, I need a status report. Exterior sweep negative.
Sable Team รายงานมาด้วย
We're all clear. Still look like a software issue?
เรายังไม่พบผู้ บุกรุกครับ
We don't know. We're evaluating.
ยังเป็น เรื่องซอฟต์แวร์อยู่เหรอ
Please maintain current alert.
เรายังไม่รู้เรากำลังตรวจสอบกันอยู่
Okay, just two more modules.
โอเค เหลือกล่องส่งสัญญาณอีก2ตัวนะครับที่เราจะต้องไปแฮ็ก เราต้องอย่าไปโดนนะอย่าไปโดนเลยนะเนี่ย
Attention all Sable teams. There's a small possibility we have a trespasser on site. We're analyzing data now. Stay vigilant. Copy that, Control.
Sable Team ขอให้หาต่อไปอาจจะมีโอกาสที่มีผู้บุกรุก มีสิจ๊ะ เรานี่ไงล่ะ เฮ้ยเจอกล่องที่3แล้ว
There it is.
เฮ้ย เอ้าทำไมไม่ได้อ่ะ
Damn it. Another subsystem is going offline.
เฮ้ย ออฟไลน์ไปอีก กล่องแล้ว
I need a team to scan the 85th floor exterior. Copy, Control.
สแกน
Bird inbound.
ทุกชั้นเลยมีผู้บุกรุก แน่นอน
Gotta move.
ต้องรีบแล้ว
Hi, MJ.
สวัสดี MJ
Little busy right now.
ตอนนี้ยุ่งอยู่อ่ะ
I'll be quick. Listen, I got a lead on Charles Standish's location.
ฉันจะพูดเร็วๆผมรู้แล้วว่า
I think if I can get to him, I can make him talk.
ชาว แซนดิสอยู่ไหน
He knew about Dr.
ฉัน
Delaney. He probably knows about Morgan Michaels as well.
รู้สึกว่า
Okay, just don't do anything crazy.
แป๊บนึงโอ้โหมัวแปร
Speaking of crazy, gotta find that last module.
เกือบโดน จับได้ คือ MJ จะไปตามหาชาลส์แซนดิชนะครับคือ CFO ของ Oscorp แล้วก็จะถามว่าไอ้ด็อกเตอร์ไมเคิลเนี่ยอยู่ที่ไหน ก็ไม่รู้ว่า MJ ไปรู้ได้ไงว่าไอ้สแตนดิชนี่อยู่ไหนนะ เอ้ยเลเซอร์เลเซอร์
There's the last one.
อันสุดท้ายแล้ว โอเค
Nice. Now I can get into Norman's office and hopefully find out more about Morgan Michaels and Devil's Breath.
ตอนนี้ฉันก็ เข้าไปออฟฟิศของนอร์แมน
Exterior sweep negative.
ออสบอร์นได้แล้ว
Should we go on lockdown? Not yet.
แล้วก็หาข้อมูล
Mr.
เพิ่มเติมเกี่ยวกับ
Osborn is in the middle of an important call. Keep tracking.
Devil Breath แล้วก็มอ ร์แกนไมเคิล
There must be someone out there.
Ain't nobody here but us spiders.
นี่แอบลักลอบเข้ามาได้แล้ว
Hold on. Switching to a secure line. I'm way ahead of you, Wilson. I had my people go through all your files.
เฮ้ย ฉัน
If you try to explain
ให้คนของฉัน
it'll be your word against mine, and I'm not the one behind bars right now.
หา ไฟล์ของแก แล้ว วิลเลียม
Wait, is Norman talking to Wilson Fisk?
นอร์แมนกำลังคุยกับวิลสันฟิสเหรอ
Neo statue. What are you talking about?
แกพูดเรื่องอะไรเนี่ย
The Neo statue from the auction house.
ไอ้อัน นั้น
They must be talking about that file MJ found.
Who has the file?
We do, Norman.
ใครได้ไฟล์ เนี่ย
But it doesn't tell us enough. Which is why I'm doing some slightly illegal but morally acceptable B&E right now.
You pompous son of a bitch! You're lying!
แกโกหกหรือ
Oh, don't be too mad, Norman.
โอ้ นอร์แมนนายอย่าเพิ่งโกรธเลย
We know you and Fisk built a secret Devil's Breath lab, but we still don't know where it is and what Michaels has to do with it.
แกกับฟิสเนี่ย แอบสร้างแลบ ลับ
Let's hope your computer can tell us more.
สร้าง Devil Breath ขึ้นมา หวังว่าคอมพิวเตอร์นาย
Jackpot.
จะมีข้อมูลเพิ่มเติม
GR27.
GR 27
Dr. Morgan Michaels is the chief scientist,
ดร.มอร์แกนไมเคิลคือหัวหน้า
but the location of the lab is redacted.
นักวิทยาศาสตร์ แต่ว่าสถานที่ของแลบสถานที่ของสถานีวิจัยไม่บอกนะฮะ
AI-controlled CRISPR.
AI Control
That actually works. It could cure any genetic disease. Cystic fibrosis, Huntington's.
โอ้
This is crazy.
ถ้าการวิจัยนี้ประสบความสำเร็จมันสามารถรักษาโรคอะไรก็ได้เลยนะ
Creepy.
เฮ้ย น่ากลัวจัง
Whoa. GR27 is Devil's Breath.
GR 27ก็ คือ Devil Breath
It's designed to cure diseases, but in its current form, it's like a bioweapon.
มันถูกออกแบบ มาให้รักษาโรค แต่ว่ามันจะถูกใช้เป็นอาวุธชีวภาพก็ได้ นี่นะฮะ มันคือสารตัวนี้นี่เองคือลมหายใจของปีศาจ Devil Breath นะครับ เป็นอาวุธชีวภาพ
Dr. Michaels keeps the only sample with him at all times.
ดร. ไม เคิลเก็บไว้กับตัวตลอดเวลา
That's why Lee wants it. We find Michaels, we find Devil's Breath.
นั่นคือเหตุผลที่ลีต้องการตัวดร.ไมเคิล ถ้ามาตินลีเจอดร.ไมเคิลมาตินลีก็จะได้ Devil's Breath นี้ไป
Hey, Pete.
MJ โทรมาหวัดดีพีท
MJ, get this.
ว่าไง MJ
Devil's Breath wasn't designed to be a weapon. It's a treatment for genetic disorders.
Devil Breath เนี่ย ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ
But its current form is wildly imperfect.
รักษาโรคทางจีน
In trying to fix the body, it rips it apart.
แ
We need to locate Dr.
ต่ว่ามันเกิดความผิดพลาด
Michaels. I don't trust Sable to contain something this deadly.
มันทำให้คนเกิดโรค
I may have a lead on that. Charles Standish is being held at Sable's Central Park compound.
ชาลส์แซนดิ ช
If anyone knows Michael's location, it'll be Oscorp CFO.
ถูก กักตัวไว้ ท
I'm trying to reach him now.
ี่ ฐานทัพของเซเบิล
Reach him? That place is crawling with guards.
ถ้าใครจะ รู้ว่าด็อกเตอร์
How are you trying to reach him?
ไมเคิลอยู่ไหนก็ต้องเป็นชาลส์แซนดิชนี่แหละ
Very quietly.
ฉันจะแอบเข้าไปหา
Gotta go, partner.
Sneaking into a Sable compound. That could go bad fast.
แอบเข้าไป
I should head to Central Park.
ในฐานทัพของเซเบิลเหรอ น่าเราต้องรีบไปช่วย MJ แล้ว โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับ Spider-Man Remaster EP ที่ 9 ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ
Looks like Doc checked in.